เหมือนไหมใดๆก็คือเหมือนไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงจ้าหงุดหงิดตลอดเวลาทะเลาะกันอยู่ด้วยกันคือทะเลาะกันทุกวันถึงขั้นแบบเคยแบบเราอยากฆ่าตัวตายเคยแบบ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจออีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ ทุกคนวันนี้มากันที่หน้าสดแบบนี้นะคะวันนี้เจลจะมาแต่งหน้าเป็นนี่เลยนี่เลยคุณแม่ของเรานะคะเป็นคุณแม่แท้ๆเป็นคุณแม่ผู้ให้กำเนิดเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเออตัดสายสะดือเราออกมาเลยนะคะก็คือนางเนี่ยเรียกแม่ว่านางก็คือคุณแม่ของเจลเนี่ยเขาเคยไปถ่ายสตูดิโออะไรแบบนี้มาเป็นประมาณแบบชุดทางภาคเหนือแล้วก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะเจลก็แบบเอ้ยอะสักนิดนึงสักนิดนึงแต่งหน้าเป็นคุณแม่ของเราเองนะคะลุคที่ได้ออกมานั้นจะคล้ายกับลุคนี้หรือเปล่านะคะก่อนอื่นก่อนอื่นนะคะนี่ มากันที่หน้าสดตอนนี้เลยคือหน้าสดมากเดี๋ยวขอเตรียมผิวกันแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะเจลใช้เจ้าตัวน้ำตบอันนี้เลยค่ะเป็น Nacific Phyto Niacin Whitening Essence นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Essence ที่แบบเออมีความใสๆได้ๆเดี๋ยวเราลงให้ทั่วหน้ากันนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น whitening ใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะเจลก็นี่เลยลงให้ทั่วหน้านะคะหลังจากที่เรา cleaning หน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคหลังจากที่เราลงเจ้าตัว essence ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเจลจะมาใช้รองพื้นตัวใหม่อันนี้นะคะจากทางชอนเซนเดอร์ตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยเจลยังไม่ได้รีวิวแบบเดียวๆเนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามานะคะเดี๋ยวเจลจะรีวิวแบบเดี่ยวให้ดูนะคะซึ่งเจ้าตัวรองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นแบรนด์คนไทยนะคะโดยคุณปวงนี่ค่ะเป็น Beauty Blogger ชื่อดังคนหนึ่งเลยนะคะเขาก็แบบออกรองพื้นตัวนี้มายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองใช้เจ้าตัวนี้กันนะคะคือแพ็กเกจคือมีความแบบหรูหราหมาเห่ามากอยู่ในกล่องแบบอย่างเงี้ยเธอนึกว่ากล่อง iPhone เด้อเปิดออกมานี่ค่ะท่าเด้อเขาก็จะเป็นแบบรองพื้นขวดแก้วแบบนี้มีความหรูหรามากจริงจังนี่นะคะหน้าตาขวดก็เป็นประมาณนี้คือเขาจะเป็นขวดแก้วนะคะนี่เป็นแก้วจริงๆไม่ใช่แบบพลาสติกใดๆนะคะดูแบบเฮ้ยดูดีมากนะคะเดี๋ยวเจลจะรีวิวแบบเดียวๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมดสิบสองเฉดสีคือครอบคลุมสาวผิวไทยผิวแทนผิวเหลืองผิวขาวผิวเข้มไปจนถึงแบบคนที่แบบผิวแทนมากๆอะไรประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลองใช้เจ้าตัวนี้กันนะจ๊ะ เจลลืมบอกไปนะคะสีที่เจลใช้วันนี้ค่ะคือเบอร์สองเก้าศูนย์นะคะเป็นสีแทนนะคะซึ่งเห็นไหมมันมีความเหลืองเข้ากับผิวเจลมากเลยอะเดี๋ยวลงครึ่งหน้าให้เพื่อนๆคนดูกันเนาะ ทุกคนเจลก็ลงครึ่งหน้าให้ทุกคนได้ดูแล้ว เห็นไหมรองพื้นคือเนียนมาก การปกปิดคือส่วนตัวเจลว่าดีมากๆเลยนะ ดีมากเออปกปิดค่อนข้างโอเคนะ คือให้ความรู้สึกแบบ medium to full นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ full ถึงขั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันยังให้ความรู้สึกที่มันเป็นงานผิวแบบผิวดีอะเออโอเคเลยอะเฮ้ยชอบชอบชอบเนี่ยเห็นไหมมีความเนียนคือถ้าใครอยากให้มันมีความปกปิดเพิ่มขึ้นอีกมากกว่านี้นะ เจลแนะนำให้ลองแบบอีกหนึ่งชั้นนะคะเขาก็จะมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะ แต่ส่วนตัวเจลว่าชั้นเดียวก็เออก็เพียงพอแล้วว่าเห็นไหมมาเดี๋ยวเราลงทั้งสองข้างกันนะคะ เฮ้ยมันโอเคมากเลย มันเป็นงานผิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน matte เกินไปนะคะ ค่อนข้างที่จะให้แบบความชุ่มฉ่ำมาในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็การปกปิดส่วนตัวเจลว่าเฮ้ยโอเคเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าเจลมีอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีเบอร์ สามแปดห้า Deep นะคะ เดี๋ยวเจลจะเอาสีนี้เนี่ยจะมาลงแบบ contour ตรงหน้านะคะ คืออันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะ เจลก็แบบเฮ้ยแพ็คกงแพ็กเกจหรูหรามาเห่ามันเอามีความเหลืองแล้ว เดี๋ยวว่ากันนะถ้าแบบทำคลิปรีวิวคลิปถัดไปแล้วมันเหลืองแบบนี้คืออันนี้คือใช้จริงๆนะคะ นี่นะคะสามแปดห้าเข้มมากมีความเหลืองเป็นแบบว่าโทนเหลือง undertone เหลืองจริงจังชอบนี่ดิจะจะมาลงตรงนี้นะคะ งาน contour ใดๆต้องมา นี่ก็ลงแบบนี้เลยจ้า เจะจะลง contour แบบตรงจมูกตรงข้ามแก้มแบบนี้นะคะ แล้วก็นิดนึงแล้วก็นี่เนื่องจากคุณแม่ของเจลก็คือมีความผอมกว่าเจลนะมาเดี๋ยวเกลี่ยกัน คือเจลอะจะลงเยอะหน่อยเพราะว่าคุณแม่เจลอะสีผิวคือเข้มกว่าเจลนิดนึงนะคะเจลก็เลยจะลงแบบมาถึงตรงแก้มตรงนี้เลยให้มันดูแบบเป็นสีเดียวกันนิดนึงให้หน้าแบบมีความแทนไปเลยแล้วก็คือตัวเขาก็จะเป็นคนที่แบบผอมกว่าเจลด้วย หุยรองพื้นนี่คือแบบเนียนมาก เป็นการเกลี่ยสี grading สีได้แบบ เฮ้ยโอเคเลยอะชอบ เดี๋ยวมารีวิวบัตรวิดีโอกันนะ รอดูกันนะคะ จากนั้นเรามาลงแป้งฝุ่นคุมมันกันดีกว่านะคะ วันนี้เจลใช้ของศรีจันทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเจลเลย love มากไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรเปลี่ยน เห็นแทบจะทุกคลิป อย่างที่เคยบอกไปคือ ถ้าใช้หมดกระปุกที่ห้าเนี่ย ฉันควรจะเป็นพรีเซนเตอร์ศรีจันทร์ได้แล้วนะคะ <laughs> เอาเฮ้ยมันหมดจริงๆ เอานึกว่ามันมีอยู่ในนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระปุกใหม่แป๊บ มากระปุกใหม่จริงจัง ก็ไม่ใหม่หรอก อันนี้คือกระปุก standby ว่าถ้าอันนี้หมดก็คือจะใช้กระปุกนี้นะคะ อันนี้หมดจริงจัง <laughs> นี่ร่องรอยการใช้งาน เดี๋ยวลงให้ทั่วหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงงานคิ้วกันต่อนะคะ เนื่องจากคุณแม่ของเจลเนี่ยเขาก็คือคิ้วเขาก็ดูมีความเป็นเส้นๆอยู่นะ เป็นเส้นเดี่ยวๆแบบนี้ เราก็จะลงให้คล้ายๆกันมา วันนี้ใช้ของน้องฉัดอันนี้นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม คือลุคเนี้ยเจลไปถามคุณแม่มาแม่บอกว่าเขาแต่งแบบที่ร้านอะเขาไปเชียงใหม่นั่นแหละไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเขาก็แบบเออไปถ่ายในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออะวันมงวันแม่ไม่ได้เจอหน้ากันช่วงโควิดอยู่คนละที่นะคะเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะคือช่วงเนี้ยไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เจอกันมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเจลกลับบ้านครั้งสุดท้ายก็คือตอนแบบมีนาไปอยู่ที่บ้านมา สามสี่ เดือนเนี่ยช่วงก่อนโควิดระบาดรอบรอบเนี้ยรอบที่สี่เนี่ยรอบที่สามที่สี่เนี่ยคือโอ้ยตายตอนนั้นคือแบบเออโควิดน่าจะระบาดเนาะก็เลยแบบเออหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแบบหนึ่งปรากฏว่ากลับมาปุ๊บระบาดหนักกว่าเดิมอีกจ้างงมากแต่ก็เออไม่เป็นไรยังไงก็ต้องอยู่กรุงเทพเพราะว่าเราก็ต้องแบบเออทำทำงานใดๆนะคะประมาณนี้เดี๋ยวขอดู reference งานตาก่อนหุยงานตาคือ smoky eye ดำปืดดำเวอร์วังมากเอาไงแม่เดี๋ยวหา palette แป๊บหนึ่ง palette ตาวันนี้ใช้ของอันนี้เลยนะคะ Naked Honey นะคะคิดว่าเขาน่าจะแต่งแบบสีน้ำตาลอะน้ำตาลปากชมพูนะคะแล้วก็เรามาดูกันว่า palette นี้จะแบบเอ้ยรอดไหมขอลงสีเนื้ออันนี้ก่อนนะคะลงเป็นสีแบบ transition แล้วก็ขอลงสีเขียวขี้ม้าอันนี้ทับไปเลย เขียนไปถึงข้างบนนิดนึงก็คือปัดให้ไปถึงข้างบนไปเลยวันนี้คือไม่ได้สนใจว่าจะแบบต้องเป็นสีอะไรขนาดนั้นเพราะว่าลุคคุณแม่จะออกแบบ smoky eye ตาเข้มๆเนาะได้แล้วประมาณนี้แล้วก็เจจะใช้ palette ของ Anastasia ตัวนี้นะคะ Anastasia Sorgy เนื่องด้วยว่าตัวนี้เขาจะมีสีที่แบบมีสีดำเข้มมากกับสีน้ำตาล feel นี้นะคะเจจะใช้น้ำตาลอันนี้ค่ะคัดเป็นเบ้าก่อนนะคะ คัดเบ้าสร้างเบ้าขึ้นมาให้ตามันลึกคือคุณแม่เจลเขาจะตาลึกนิดนึง นี่เห็นไหม เดี๋ยวลงอีกข้างกัน เราก็เกลี่ยมาถึงตรงนี้เลยแล้วก็ทำให้ฟุ้งๆหน่อยๆ และเนื่องจากลุคนี้คือตาเขาจะดำมากนะคะแบบ smoky นิดนึงนะคะจะจะใช้อันนี้นะคะเป็นดินสอสีดำอันนี้ที่จำไม่ผิดคือของเมลินดานะคะคือมันเยินแล้วอะชื่อยี่ห้อคือหายไปแล้วแต่อันเนี้ยใช้ดีมากคือเวลาใช้นะคะก็จะบุดหมุด <laughs> บิดขึ้นมาเออไม่ใช่เมลินดาของเมเบลีนนะคะนี่เออไม่รู้เขายังขายอยู่หรือเปล่านะคะก็นี่เลยเขียนเข้าไปเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยให้ฟุ้งขึ้นอีกนิดนึง เห็นไหมจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะจะใช้แปรงหัวทู่ๆแบบเนี้ยแบนๆอย่างเงี้ยแล้วก็เกลี่ยขึ้นมาให้ดูฟุ้งขึ้นอีกนิดแต่อันนี้เขาเขียนแล้วเขาแบบลงเส้นไปเลยอะแล้วก็คุณแม่จะเขียนตาดำแบบหมดเลยคือด้วยความที่เขาอะเคยเล่าให้ฟังว่าเขาอะเคยไปสักตาคือแบบสมัยนี้น่าจะมีอยู่นะที่เขาแบบสักตาทั้งตาให้ตามันดูเข้มขึ้นเพราะว่าเขาขี้เกียจกรีดอายไลเนอร์นะคะเขาก็เลยแบบสักตาเพราะฉะนั้นจิวก็จะลงตาข้างล่างด้วยนะคะ หรือถ้ามันดูไม่เกลี่ยนะคะ เจลก็มีเทคนิคนะคะ ด้วยการเอา cotton bud เนี่ยเกลี่ยเข้ามาเกลี่ยให้มันดูฟุ้งๆขึ้นมา เห็นไหมข้างที่เราลงไปแล้วกับข้างที่เรายังไม่ได้ลง เดี๋ยวเรามาลงอีกข้างกันนะคะ ใครแบบมีประสบการณ์อะไรแบบเกี่ยวกับคุณแม่ตอนเด็กๆไหมคือเจลก็มีนะ เจลเล่าให้ฟังเลยคือเจลอะเคยทะเลาะกับแม่แบบทะเลาะหนักมากช่วงสมัยที่เขาแบบเขาเป็นวัยทองคือด้วยความที่แบบพอเขาเริ่มอายุเข้าแบบเลขห้าห้าปลายๆอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเริ่มมีความรู้สึกแบบหงุดหงิดตลอดเวลาทะเลาะกันอยู่ด้วยกันคือทะเลาะกันทุกวันทุกวันแบบทุกวันจริงๆค่ะเรื่องทะเลาะกันได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเออหรือแบบถ้าเรานอนไปแล้วอะเขาก็จะปลุกเรามาให้เราแบบทำอะไรบางอย่างที่แบบเอ้ยไม่โอเคเช่นอะไรอะจัดของอย่างเงี้ยคือเราเฮ้ยแบบพรุ่งนี้ก็ค่อยจัดก็ได้แบบมาบอกพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ใช่แบบปลุกเราตื่นเพื่อที่จะให้เราอะมาจัดเสื้อผ้าวันนี้ตอนนี้ซึ่งตอนนั้นคือประมาณแบบเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเพราะเขาแบบนอนน้อยมากอะไรเงี้ยคือเขาเป็นโรคแบบนอนไม่หลับอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วเขาก็จะนอนน้อยแล้วก็ตื่นเช้าอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงสุขภาพเขาแหละแต่ก็แบบทำไงได้อะช่วงนั้นคือแบบอยู่ด้วยกันตอนที่เขาอยู่กรุงเทพกับเราอะค่ะเขาก็จะแบบทะเลาะกับเราหาเรื่องคือด้วยตัวเขาเองอะเขาก็จะบอกเอ้ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแบบโอเคแต่พอเรามาแบบสังเกตจริงจังแล้วเนี่ยคือเขาอะจะชอบเหวี่ยงชอบวีนหาเรื่องเหตุผลที่มันไม่แบบไม่เป็นเรื่องเสียงดังใสคือตัวเขาเองก็เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วแบบเสียงดังชอบเสียงดังตะโกนหาลูกหาหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเป็นอะเขาก็จะตะโกนบ่อยไปอีกซึ่งตอนนั้นคือพูดตรงๆเลยนะเราแบบอยากออกจากบ้านมากเราแบบอยากจะไม่อยู่กับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออมันมันก็ผ่านมาได้แหละค่ะก็เลยเออรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องรับมือกับคุณแม่วัยทองถึงขั้นแบบเคยแบบเราอยากฆ่าตัวตายเคยแบบแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นช่วงที่แบบ suffer ชีวิตประมาณนึงเลยแบบเป็นปีอะปีสองปีเลยค่ะก็ก็ก็มีเรื่องทะเลาะกันประมาณนี้แต่ก็พอตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแบบเราปล่อยวางได้ดีขึ้นอาจจะเพราะเราเริ่มโตขึ้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้แต่คืออย่างคุณแม่ก็ก็คือเขาก็หาอะไรทำของเขาไปตอนนี้เขาก็ไปปลูกบ้านอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออโอเคขึ้นนะแต่ว่าถ้าสมมติไปบ้านนะสมมติกลับบ้านนะก็จะยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่แต่เป็นเรื่องที่แบบทะเลาะเล็กๆน้อยๆไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่จะค่อนข้างเป็นเรื่องที่แบบใหญ่โตมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบชอบโทรไปหาคนอื่นว่าแบบเฮ้ยลูกไม่รักนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาพูดตรงๆเลยนะการที่เราเนี่ยมีแม่วัยทองอ่ะเราต้อง รับมือกับปัญหาอันเนี้ยเยอะมากนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่แม่อาจจะเป็นพ่อเราอะไรเงี้ย แต่ว่าเจลอะคืออันส่วนตัวก่อนเนาะคือครอบครัวเจลพ่อกับแม่เขาเลิกกันใช่ไหมคะแล้วเจลก็อยู่กับแม่ก็ก็จะค่อนข้างสนิทกับทางแม่มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็คือพออยู่ด้วยกันเนี่ยด้วยความที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโตเนาะเราก็จะรู้จักนิสัยของเขาค่อนข้างเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าแม่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งแหละมีทั้งดีและไม่ดีถูกไหมคะเราเองก็มีทั้งดีและไม่ดีเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบอยากบอกว่าคือแบบคือเขาก็รักเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รักเขาแต่แบบคือบ้านเราอาจจะไม่ใช่เป็นบ้านที่แบบเออบอกรักกันตลอดเวลาแล้วก็เออเรารักเขาอะไรเงี้ยตัววันนี้คืออยากให้คืออยากให้ คืออยากให้เขาเห็นอยากให้เขาแบบภูมิใจในสิ่งที่แบบเออเราเรามีงานเรามีหน้าที่การงานเราเราดูแลตัวเองได้เราเออสามารถที่จะแบบเอ้ยเป็น Blogger ที่แบบให้คนหลายๆคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้อยู่สมาเลอะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวขอตัวไปซับหน้าแป๊บนึงนะ โอ้ยเอาล่ะเอาล่ะทุกคนกลับมาแล้วกลับมาแล้วก็คือโอ๊ยตายแล้วเพิ่งเขียนขอบตานะขอบตามันจะเลอะไหมเนี่ยเออก็ต้องระวังก็คืออย่างนี้ก่อนคือคือเจลอะก็คือรักเขานั่นแหละรักแล้วก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองมากๆนะคะก็คือรู้สึกเลยนะคะว่าถ้า คือมันแอบคิดนะว่าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ขนาดไหนเราจะแบบเลี้ยงดูหลานหรืออะไรเงี้ยต่อไปได้ได้ขนาดไหนหรือแค่แบบการใช้ชีวิตการหาเงินคือเขาก็เป็นคนที่แบบหาเงินเก่งยังคิดว่าเฮ้ยเขาสามารถหาเงินเลี้ยงดูเรามาแบบจนเราโตจนเราไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็สามารถส่งเสียเราได้ในระดับหนึ่งถือว่าเป็นเป็นเป็นคนที่เก่งมากทั้งที่แบบบ้านเราแทบจะแบบไม่มีอะไรเลยเป็นบ้านที่แบบเริ่มจากศูนย์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ เขาก็ช่วยแหละเขาก็ช่วยมากๆเนี่ยก็ก็รู้ว่าเรารักกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ <laughs> ไม่พูดดีกว่าก็ถ้าใครมีประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีกับคุณแม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองคุยกันเข้ามาได้เพราะเจเชื่อว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเนี่ยมีเหตุและมีผลที่แตกต่างกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เจรู้สึกว่าทุกคนมีเลยนั่นก็คือความเป็นมนุษย์ทุกคนมีความเป็นมนุษย์ทุกคนมีความเป็น เป็นเป็นคนคนหนึ่งทุกคนก็ย่อมมีความดีและไม่ดีในตัวเองนะคะแม่เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ดีที่สุดแต่แค่รู้ไว้ว่าเขาแบบเป็นคนที่รักเราที่สุดแล้วก็เราก็รักเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ถ้าแม่มาดูคลิปนี้ก็อยากบอกว่าเอ้ยรักนะอะไรเงี้ยอืม โอ๊ยไม่ถือไปโอเคโอเคมาเดี๋ยวแต่งหน้าต่อเอางี้เอางี้เดี๋ยวขอตัวไปติดขนตาปลอมแล้วก็ปัดมัสคาร่าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมากันนะคะไปแบบเออตั้งสติแป๊บนึง ทาดาเจลก็ติดขนตาปลอม แล้วก็ปัดมัสคาร่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คือตาจะมีความแบบ smoky นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอมาลงงานแก้มกันต่อนะคะ เนื่องด้วยจากลุคเนี้ยแก้มคุณแม่คือจะมีความชมพูแบบเข้มมากนะ เดี๋ยววันนี้ใช้ palette ของ NARS ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ลงสีนี้สีนี้ชมพู เข้มๆ เพราะว่าด้วยความที่วันนี้แต่งเป็นชุดไทยใช่ปะเขาก็แบบเอ้ยงานชมพูเข้มใดๆ แล้วก็ขอลงสีนี้สีออกน้ำตาลนิดนึง ลงเป็นกรอบข้างล่างนิดหน่อย และเนื่องจากลุควันนี้ปากคุณแม่คือชมพูชมพูขั้นสุด เดี๋ยวมีอีกรูปหนึ่งนี่ อันนี้รูปจากกล้องมือถือเขาชมพู ชมพูมาก คือเนี่ยแอบงงว่าจะต้องชมพูเบอร์นี้ไหม เดี๋ยวลองเลือกสีนิดนึงนะคะ เป็นของ Maybelline อันนี้เป็นรุ่นเอ่อถ้าจำไม่ผิดชื่อรุ่น Matte something แต่สีสวยมาก เนี่ย ชมพูแป่นอย่างเงี้ยกำลังงงว่าจะเอาชมพูไหนดี เอาชมพูนี้ลงก่อนไหมแล้วค่อยเกลี่ยด้วยชมพูนี้เนาะดีไหม เนาะใดๆเดี๋ยวลงชมพูนี้ก่อน ชมพูนางรำเวอร์ แต่มันก็ยังไม่สุดใช่ไหมคุณผู้ชม อันเนี้ยที่ลงคือสีหกเจ็ดศูนย์เป็นนี้ชมพูนางรำเดี๋ยวจะนางรำขึ้นไปอีกนางรำนางรำเป็นหกสามศูนย์นะคะ ความนีออนเอ่ย โอ้โห คือสีนี้คือได้ ได้มาก คือมีสีเนี้ยตอนแรกนึกว่าแบบ เอ้ย ชีวิตนี้คือจะใช้ตอนไหนถามก่อน อ่ะ ใช้วันนี้แหละ แม่มาโปรดจ้ะ มา ได้ได้เวอร์ เดี๋ยวขอตัวไปทำผมใดๆ เดี๋ยวเตรียมชุดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ ท่าดาทุกคนเป็นไงบ้างคะกับลุคนี้ นี่เลยนะคะ เจ้าหญิงแสนฝางเหรอ ไม่ใช่นะคะ เป็นลุคคุณแม่ของเจลนี่เองนะคะ เป็นไง เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนใดๆก็คือเหมือนไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงจ้า นี่เห็นไหม ความเป็นธิดาเออธิดามือมีดหรือเปล่าแบบเจ้าหญิงแสนฝางหรือเปล่าใดๆนะคะ ก็ไปหาพงหา prop มานะคะ ก็แบบใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็ยังไงเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันแม่แห่งชาตินะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักแม่ให้มากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ บอกรักหรือว่ากอดคนที่เรารักกันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดนะคะ เราอาจจะไม่ได้เจอหน้าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็กอดทิปไปก่อนแล้วกันนะคะ อาจจะ FaceTime ไปหาหรือว่าพูดคุยกันก็ได้นะคะ หรือว่าคนไหนเนี่ยมีปัญหาหรือว่าอยากจะพูดคุยบอกรักคุณแม่ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ในใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจลขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย